สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวิกกี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาตามติดชีวิต ก่อนนอนของวิกกี้นะคะว่าวิกกี้ทำอะไรก่อนนอนนะคะ ใครอยากรู้ว่าวิกกี้ทำอะไรบ้างก่อนนอนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้วิกกี้ก็ขอเปิดน้ำนะคะ ในอ่างเพื่อลงไปแช่ตัวนะคะ ให้สบายนะคะ นิดนึงนะคะคุณผู้ชม แล้วก็วิกกี้จะ หยดสบู่ลงไปนะคะ เป็นสบู่กลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ จะทำให้มีฟองแล้วก็ช่วยผ่อนคลาย relax นะคะ คุณผู้ชมกลิ่นจะหอมมากเลย ตามด้วย Baby Oil นะคะ จะทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ไม่แห้งนะคะคุณผู้ชม ลงอ่างกันค่ะ ฟองเต็มเลย ขอรีแลกซ์แป๊บนึงนะ มีไวน์ขาว รีแลกซ์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ ช่วยให้เรารีแลกซ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมก็คือ iPad ดูหนังไปด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่วิกกี้ชอบนะคะ หลังจากแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบ้วนปากนะคะ ด้วยน้ำยาบ้วนปากพิเศษเลยนะคะ ของวิกกี้จะเป็นน้ำยาบ้วนปากสำหรับคนที่มีเอ่อเหงือกเซนซิทีฟสำหรับวิกกี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเราแปรงเสร็จเราก็บ้วนได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างน้ำสะอาดนะคะคุณผู้ชม บ้วนให้ทั่วปากนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมช่วยในเรื่องเหงือกด้วยนะคะ หลังจากเราบ้วนครั้งแรกนะคะ ให้เราเอ่อบ้วนทิ้งตามด้วยเอ่อใช้ตัวไหมขัดฟันนะคะ ทุกครั้งนะคะ คุณผู้ชมจะช่วยให้สะอาดยิ่งขึ้นนะคะหลังจากเสร็จไหมขัดฟันเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมเราก็จะบ้วนปากอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วยน้ำยาบ้วนปาก ตัวนี้นะคะ คือวิกกี้จะดูแลฟันตัวเองดีมากๆ เพราะวิกกี้มี ปัญหาของโรคเหงือกอักเสบนะคะต่อจากนั้นนะคะ คุณผู้ชมก็ล้างหน้ากับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยโฟมค่ะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ซับหน้าให้แห้งนะคะ คุณผู้ชมซับนะคะ ไม่ใช่เช็ดถูนะต่อจากนั้นตามด้วยครีมบำรุงรอบดวงตานะคะ แล้วก็ริ้วรอยค่ะ คุณผู้ชมแต้มเข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ทั่วผิวหน้าและลำคอค่ะ ใส่เยอะๆเลยคุณผู้ชมโบะเข้าไปนะคะ เช้ามาหน้าเด้ง ตามด้วยลิปมันนะคะ คุณผู้ชมต้องทาก่อนนอนทุกครั้งนะคะ เช้ามาผิวผิวริมฝีปากจะได้นุ่มนะคะ ไม่แห้งแตกนะคะ เป็นยังไงคะ หน้าวิกกี้เนียนกิ๊กเลยใช่ไหม สดใสมากก่อนนอนนะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ชุดนอนที่ใส่แล้วไม่ได้นอนนะคะ <laughs>
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมตอนนี้วิกกี้ก็เรียบร้อยนะคะ กับชุดนอนที่ใส่แล้วจะไม่ได้นอนนะคะ <laughs> วิกกี้พูดเล่นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่าวิกกี้จะทำอะไรก่อนที่จะเข้านอนนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ก็จะเป็นสมุดบันทึกนะคะ ก่อนนอนทุกครั้งนะคะเมื่อกี้ก็จะจดบันทึกก่อนที่เราจะนอนนะคะ จดเรื่องราวนะคะ ที่เราทำวันนี้ว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยนะคะ จะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านเนาะเพราะบางทีก็เป็นคนคิดเยอะเครียดคุณผู้ชม นะคะ เขียนไปได้เยอะละเนี่ย เขียนไปหลายวัน เขียนวันที่ April วันนี้ตื่นเช้า ทำ กับข้าว ให้ลูก เป็น บะหมี่ แห้ง หมูสามชั้น
ส่วนของคุณสามี ก็เป็นบะหมี่ บะหมี่เต้าหู้ กับไข่ลวก และแถมด้วยแบล็คเบอร์รี่ คนละหนึ่งถ้วยเล็ก หลังจากนั้น ลูกก็เรียนออนไลน์ ส่วนสามี ก็ทำงานวนไป ส่วนเราทำความสะอาดครัว นี่แหละค่ะคุณผู้ชมวิกกี้ก็จะเขียนอย่างนี้นะคะ ก่อนนอนทุกคืนนะคะ มันจะช่วยทำให้วิกกี้เออไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมากนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ยังไงแล้ววิกกี้จะขอตัวเข้านอนก่อนนะ วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วค่ะ ยังไงก็ลาไปก่อนนะคะ Good night บ๊ายบาย